เมื่อผักหวานป่าเป็นได้มากกว่าแกงใส่ไข่มดแดงเพื่อซดแล้วหมดไป แต่ไม่ใช่กับที่สวนตองแคตำบลวังชมพูอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เพราะที่นี่คือสถานที่ผลิตชาผักหวานป่าสวนตองแคของดีจากจังหวัดบึงกาฬที่นำไปต่อยอดแปรรูปเป็นโชกุปังขนมอบหอมๆจากผักหวาน ทาร์ตไข่ที่ลูกๆชอบให้แม่ทำก็ทำมาจากผักหวาน กินคู่กับชาผักหวานอุ่นๆ แม้ช่างเข้ากันจริงๆ Everything ผักหวาน
คุณอาจจะคิดว่าฉันกำลังมาหาเลือกซื้อต้นคริสต์มาสแต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสค่ะ มันคือต้นผักหวานป่า เช้าอันสดใสและมีฝนรินวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมการเก็บแอปเปิลของฉันค่ะ วันนี้ฉันมาตามหาผักหวานที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ นี่คือผักหวานป่าที่นำมาปลูก และดูสิฝนตกลงมาแบบนี้ทำให้ยอดผักหวานกำลังป่งสวยงามเลยค่ะ
สวนผักหวานป่าที่มีการปลูกมากมายสะอาดตาเป็นระเบียบแห่งนี้ เป็นผักหวานป่าสวนตองแคแบรนด์ที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทอยากให้คนไทยได้กินผักหวานในหลายๆรูปแบบ และเจ้าของสวนคนสวยก็ชวนเราเข้ามาเก็บผักหวานเพื่อไปทำชากันค่ะ
เรากำลังเก็บยอดผักหวานที่เพิ่งป่งขึ้นมาใหม่หลังจากที่ฝนฮำเมื่อคืนนะคะ เราจะใช้ยอดผักหวานเหล่านี้ไปทำชาใช่ไหมคะ โอ้สุดยอดเลย รีบๆเก็บกันเลยค่ะ
ผักหวานที่ถูกเก็บมาในตอนเช้าตรู่ถูกนำมารีบใบนำไปล้างน้ำจนสะอาด แล้วก็นำไปตากแห้งในโรงงานตากพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อนที่จะนำมาปั่นด้วยเครื่องปั่นใบพัดเฮลิคอปเตอร์ เมื่อได้ผงผักหวานป่ามาแล้วก็กรองเอาเศษไว้แล้วก็เอาผงผักหวานทิ้ง เฮ้ย จะบ้าเหรอ เอาผงผักหวานไว้แล้วก็เอาเศษมันทิ้งค่ะ เราก็จะได้ผงผักหวานอย่างละเอียดพร้อมใช้งาน เพื่อส่งต่อไปยังร้านเบเกอรี่ต่างๆ เพื่อเป็นส่วนประกอบของอาหารจานอร่อย โชกุปังจากผักหวานกลมกล่อมรสชาติอูมามิอบเพิ่งเสร็จใหม่ๆ ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจ อร่อยแทบไม่พอขาย ด้วยเอกลักษณ์กลิ่นผักหวานอ่อนๆที่ดีต่อสุขภาพ เป็นสีธรรมชาติจากผักหวานแท้ๆ ส่วนทาร์ตไข่นี่บอกเลยว่าโอ้โห คิดได้ไงลงตัวมาก มันเข้ากันได้อย่างดีอร่อยสุดๆเลยเลยค่ะ
อืม
ส่วนชาผักหวานป่าก็ขายดีจนผลิตไม่ทัน ยิ่งเวลาแดดไม่ออกนะออเดอร์ก็เยอะซะเหลือเกิน ดื่มง่าย ทานง่ายไม่มีวัตถุกันเสีย ชงแล้วให้รสชาติกลมกล่อม ช่วยเรื่องสุขภาพได้หลายอย่างเลยเลยค่ะ ดีมากเลยทีเดียว
แล้วเราก็ได้เป็นชานัว นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ค่ะของดีจากจังหวัดบึงกาฬนั่นก็คือผักหวานป่า และนี่คือสวนตองแคที่สามารถแปรรูปผักหวานป่าให้สามารถทานได้ตลอดปี ไม่ว่าจะเป็นชาผักหวานป่า หรือเป็นทาร์ตไข่ผักหวาน และก็มีโชคูปังผักหวาน น่ากินมากๆเลยเลยค่ะ และติดตามฉันและจอชได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับที่นี่ Kethy and George ค่ะ